มาดูแมวน้อยทั้ง5นะครับ มี5ตัวครับ วันนี้คลอดมา5ตัว คลอดมา5ตัวแม่กำลังเฝ้าอยู่ ไอตัวนี้นะครับ ตัวดำชื่อแสวงครับ ไอตัวนี้ครับ ชื่อสกากับสตัง อันนี้ชื่อสกี อันนี้ตัวนี้โผล่หน้ามานะครับ ชื่อสกอยครับ สามพี่น้องครับถ้าไม่ใช่สามพี่น้องห้าพี่น้องครับ พี่น้อง5คนตัวครับ ถ้าแสวงนี่คือตัวดำนะครับ ตัวนี้ดูแข็งแรงครับ นะครับ สกอยนี่ครับออกมาแล้วครับ สกอยเดินมาแล้ว สกาครับ สกา สตังนี่นะครับ สตังอยู่ในขอบข้างประตูครับ อันนี้ครับ นี่สกอยครับ สกอย5ชีวิต เกิดใหม่ ยังไม่มีใครจองครับตอนนี้5ชีวิตที่ยังไม่มีใครจอง ลูกของจิวจี๊ดครับ จิวจี๊ดให้ลูกมา5ตัว น้องจิวจี๊ดครับ จิวจี๊ดนี่คือจิวจี๊ดแม่ของมันครับ แม่ของ5สอครับ